สวัสดีครับทางโน้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอคารวะ
ขอคาราเต้
สวัสดีครับ พวกเรา
อินดิโก้ครับผมวันนี้เขาเรียกว่าโอ้โห เราได้มาเหยียบที่สนามบินอีกครั้งนึงมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆแล้วก็
ขอ เปิดแบบอลังการหน่อยได้ปะ
ยอด ตามไปนะ
อินดิโก้เปิดเทอมแล้ว
เฮ้ยโอ้โหสูงขนาดนั้นเลย
ต้องบอกว่านี่เป็นการบิน เที่ยวแรกหลังจากที่หยุดไปประมาณ4 เดือน
4 เดือน 4 เดือน
5
5 แล้วเหรอ
5 แล้วเหรอ
4 เดือน
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
5 เดือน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 แล้วนะครับ
5 เดือน
เราก็กลับมาเริ่มทัวร์กันใหม่อันนี้เขาเรียกว่าทัวร์แรกของเรานะครับ อยากจะบอกว่าร้านเสียแซ่ที่ภูเก็ตนี่ คุณโชคดีมากเลยผมบอกเลยวันนี้
ว่า
ภูเก็ตจะต้องลุกเป็นไฟครับผม
ทำไมล่ะครับ
ผมจะเอาไฟไปสุม
ไม่ใช่
อ๋อใช่
แล้วก็ สำหรับผับร้านอาหารหรือ concert ต่างๆที่ก่อนหน้านี้ที่เป็นโควิดนะคะที่ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วคือเรามีงานทุกวันใช่ไหม
ใช่
ติดต่อมาได้นะคะ
ครับคือพวกเรายังทำงานอยู่แล้วก็รับงานตลอดนะครับอย่าคิดว่าพวกเราไม่ว่างนะครับเราว่างเสมอครับสำหรับทุกคน
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภูเก็ตดีกว่า ครับ
จบเลย
คิดไม่ทัน
มีคนมาส่งเราที่สนามบินนี่เป็นไฟแรกที่เราบินหลังจากหยุดไป5
ครับเจอกันนะครับ
เดือนนี่ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับบ๊ายบาย
แมสผิดอันนะ
เอ้ย ต้องใส่ไหมอินดิโก้แล้ว
<laughs>
แล้วมึงอ่ะ
ฮะ
อ้าวใส่ผิดอันแล้ว
นั่นไง
มึงต้องใส่ไหมอินดิโก้
ก็มันไม่ได้เป็นอินดิโก้แล้ว
อ๋อลืมไป
ไหนไหนแมส
อ๋อโดนออกไปแล้ว
กูไม่ออก
วงอินดิโก้เหลือ2คนแล้วนะคะเปิดเทอมมาเหลือ2คนแล้ว
กูไม่ออกกูไม่ออก ไม่ออก
อ้าวเสกแล้วเสกแล้วเสกแล้ว
ไปไป
อ้าว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนี่ไง ขนาดพี่ที่มาส่งที่สนามบินพี่พัดมาส่งที่สนามบินอินดิโก้ยังเหลือ2คนเลยเห็นไหมคะ
ไม่ออกไม่ออก ไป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 
นี่มันอยู่นี่ไงมันไปแล้วมันไปแล้วนี่
เปิดมาพอดีอ๋อบ๊ายบาย
ไปไปไป
นี่มันไปแล้ว
เจอกันที่นู่น
นอนอยู่
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินนานาชาติภูเก็ต
อ๋อ
ลูกเรา
เดี๋ยว
น่ารักจุง
เป็นไงครับถึงแล้วมีความรู้สึกว่า
ก็รู้สึกว่าการที่เราได้มาที่ภูเก็ตครั้งนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่าทุกครั้งนะ
เห็นโลมาไหม
เพราะเราไม่ได้มานานแล้วถึง4 เดือน
เมื่อกี้บนเครื่องเห็นโลมาไหม
4 เดือน
เห็นโลมาเขาบอกว่าโลมาไม่ใช่ปลา
อิวเปล่า
พี่บัวครับ
ครับ
ว่ากันไว้ว่าถ้าเราเคยมาสถานที่แห่งหนึ่งแล้ว1 ครั้งเราจะได้กลับมาอีกและนี่คือ
ครั้งที่3แล้ว คือได้มาจังหวัดไหนเราจะได้ไปอีกเว้ย วันนี้เจ๊ของเราจะมาขอพรนะครับขอให้เขาได้ มีลูกนะครับผมนะ
นี่ลูกอะไร
ซึ่งเขาขอลูก
ยังไม่มีแฟนเลยมีลูก
อ๋อเลย ครับ โอ้โหรุ่นพ่อเลยครับ
Indigo In Temple ทุกจังหวัดนะคะ บอกว่าการเดินทางของเรานอกจากเล่น concert แล้วนะคะ ก็ยังไป ดูวิถีชีวิตของทุกคนที่ตลาดนัดนะคะ ตลาดของทาน แล้วก็ที่สำคัญเราก็จะไปไหว้พระหรือศาลเจ้าทุกๆจังหวัดนะคะ เพื่อขอพรให้ทุกคนรักพวกเรานานๆ
ครับจริงๆแล้วก็ที่ไปตลาดนัดคือเจ๊เขาหิวนะ
ไม่บอกสิ ครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้านะครับ หลังจากที่เราได้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ เราได้กลับมาอีกครั้งก็เลยถือโอกาสมาไหว้ที่นี่อีกครั้งหนึงครับ
มองดูแววตาเธอที่ร่องลอยมากี่คราวที่เจอเธอก็มีรอยน้ำตา ใจที่เธอต้องเจ็บเพราะรักเขาเรื่อยมา มันคงอ่อนล้าจนเธอแทบจะล้มลง
นี่เราไม่เคยเข้ามาในนี้เลยนะ
เป๋าตังค์ไม่ได้เอามาด้วย อันนี้เป๋าตังค์เนี่ย
เอามาทีละคนก่อนเอามาก่อนคนหนึ่งอ่ะตั้งเอาเองลูกตั้งนะ ตั้งก่อน
ครับ
ตั้งก่อนตั้งเสร็จก็ออกมาตรงนี้
ตั้งเลยครับตั้งเลยครับ
ทีละคนไม่ได้ลงมา เอ่ยชื่อแกนะ แล้วก็เอ่ยชื่อเรานะเราทำงานอะไรก็บอกแกนะแล้วบอกเออทำอะไรก็ขึ้นเนี่ยกระเป๋า
โอ้ยหนูโอนตังเข้าโทรศัพท์หนูมีแอปพลิเคชัน
เออ ทีละคนทีละคน
เสก
ขอได้ก็ขอเลยนะขอเรื่องงานเรื่องการ
เอ่ยชื่อก่อนใช่ไหม
สุดยอดครับคนนี้ถ้ามาถึงถามหาป้าแกได้เลยนะครับ ป้าแกจะแนะนำทุกอย่าง
เฮ้ยเบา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 
เฮ้ยอันนี้ไม่
เดี๋ยวไม่ได้
อันนี้เรียกขโมย
มาแล้วเจ๊ก่อนไป
หนูโอนเข้าแอป ธนาคารได้นะคะ ทั้งกสิกรและไทยพาณิชย์หนูสามารถรับได้ทุกบัญชีเลยแล้วก็อันนี้ค่ะของอินดิโก้นะคะหนูเอาวางไว้ด้วยเพราะว่า ให้วงเราดังที่สุดในโลก
เขาคุยกับเจ้าได้
ที่สุดเลยนะคะ หนูนางสาวปัชรพันธุระ
เดี๋ยว
เป็นมือเบสวงอินดิโก้นะคะ หนูหน้าตาแบบนี้
ชื่อท่านด้วย
ขอให้พระอรหันต์จี้กงปางเสวยสุข ทำให้ทุกคนรักหนู เห็นหน้าหนูแล้วก็รักหนูเยอะๆ แล้วก็ให้ทุกคนเมตตา ให้ทุกคนให้งานอินดิโก้เยอะๆให้มีเงินเข้าโทรศัพท์เยอะมากๆเลยแบบนี้ อย่างเงี้ยเลย แล้วก็ให้อินดิโก้ดังไปเล่นดนตรีต่างประเทศด้วยเลยนะคะ ไปบูสต็อก ให้ดูได้ด้วยนะคะ อยากเขียนชื่ออินดิโก้ในนี้
กำลังไหว้อย่างนี้ใช่ไหมมันวางกระเป๋าตรงนั้นใช่ไหม พอมันหลับตาไหว้ปั๊บหยิบกระเป๋าแล้ววิ่งเลย นี่ไงได้งานใหม่ด้วยนะ
งาน
มายืนรออยู่เนี่ยให้คน
งานอะไร
ล้วงกระเป๋า
มากเลย
ดูก็รู้ว่าเธอคงให้เขาทั้งใจ ไม่ว่าอะไรก็เต็มใจให้เขาทำ ฉันก็ทำได้เพียงแค่เตือนย้ำในใจเจ็บช้ำแค่ไหนก็
เป็นการเขย่ารอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ
ทุกคนไปกันหมดแล้วครับเขายังไม่ไปไหนเลย
ครับผม เขายังเขย่าอยู่เลยครับดู
เขย่าเซียมซียังไงวะ
เขย่า
เขย่าเขย่าดิ
เขย่าให้ตกลงเข้านะ
ไม่เจออย่าเอามันหนักตัวเอง
เฮ้ยนิดเดียวเขย่าก็ได้
พี่จะตื่นเต้นทำไมวะ
รอบที่8แล้ว
ตื่นเต้นทำไมวะโยนไม่ได้เขย่าอีกนะ
โอ้ยปวดขา
ลงพื้นนะลงพื้น
ดีนะคะ
ไม่ให้เหรอ
เฮ้ย ได้แล้วเว้ย เอาละ
แกจะไม่ให้นะเกี่ยว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
สมมติเราจุดในนี้แล้วเอาเพื่อนเข้าไปคนนึงได้ไหมป่ะ ได้เหรอ
อ่ะมึงก่อนเลยคนแรก
เดี๋ยวนะ
วัดนี้ ศาลนี้ศาลเจ้า
อ๋อจุดตรงนี้เว้ย
ใช่ไง
นี่ขอจุดเลยเราจุดได้
ใครจะจุดคุณ
ใครก็ได้ที่ไม่จะกลัว
พี่ขวัญจุดดิ
เออ
ต้องให้ผู้มีเขาเรียกว่า
พี่ขวัญจุดดิ
ต้องให้ผู้ใหญ่
ได้ค่ะ ใครจะขอบคุณค่ะ
กำก่อนเดี๋ยวเพิ่งเปิด
กำก่อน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 
หนูรักป้าหนูขอกอดป้าหนึ่งที
เหงื่อมันเนื้อ
อ๋อไม่ใช่เหงื่อป้านะป้าบอกเหงื่อ
เหงื่อมึงป้าเหนียว
เอาไป
มารวมกันหมดเลย
อ้าว
นี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้ว
อ้าวมา
มา
ขอสวดแป๊บนึงไอตีแทนแป๊บนึงนะคะ
ป้ามา
อ้าวสิ่งที่เรารอคอย
ลอยคอ
พี่มันได้อธิษฐานเรื่องวงมันบ้าง
มา
อธิษฐานแล้วครับ
โอเค ต้องได้แล้วเว้ย
สุดท้ายแล้วนะครับผม
ครับ
ทำพิธีกรรมต่างๆเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นการเปิดพลังรับพลัง เปิดดวงแล้วก็รับพลัง
เพราะว่าเราได้เริ่มกลับมาเล่น concert
ใช่ถูกต้องแล้วมันจะได้มีพลังที่ฮึกเหิมเพื่อที่เราจะได้มีพลังไปเล่น concert ให้กับแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ
เป็นการเปิดศักราช
ใช่
บอกว่าให้เอาไปไว้บนหัวนอนนะคะ เป็นสิริมงคลนะคะ
ถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย
ครับ
ก่อนที่เราจะเล่นดนตรีกัน
ใช่
หลังจากที่เราหยุดกันมา
ใช่
ประมาณ 4-5 เดือน
ถูกต้อง
ขอขอบคุณ
เขาเรียกเป็นการเปิดศักราช
ไปแล้วครับสวัสดี
ป้าครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ใครที่มานะครับมาหาป้าได้นะครับผม
เดี๋ยวมาหาใหม่
โอเคโอเค
ว่าอันนี้ได้ผัว
แต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมาฉันอยู่เรื่อยมากับโลกที่เขา
คราวนี้ต้องสำเร็จเพราะว่าคราวที่แล้วมาก็สำเร็จ คราวที่แล้วมาตัดคนคราวนี้มาเอาคน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ขวัญ
วัดฉลองค่ะเรากลับมาไหว้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคราวที่แล้วเราไหว้ไปแล้วเรารู้สึกว่าอินดิโก้สุดยอดได้จุดประทัดแบบนั้นไปด้วยนะคะคราวที่แล้ว วันนี้ก็เลยกลับมานะคะ
นี่คือเตาที่ จุดประทัดไหว้ขอพรนะ เสียงดังมากเดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างในกันดีกว่า
แล้วพี่บูไปไหนคะ
พี่บูตอนนี้ครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรพักผ่อน
พักผ่อนกายะ
คือเป็นเรื่องปกติของพี่บูครับตอนเช้าขึ้นรถปุ๊บหลับ
<laughs>
อันนี้คือเรามาตอนเช้ามากครับประมาณ
9 โมง
9 โมงซึ่งเป็นเวลาที่ปกติแล้วพวกเราก็จะไม่ได้ค่อยแวะที่ไหนครับ
เมื่อวานเราเลิก concert ดึกนะคะ
แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันที่ดีเราก็เลยคิดว่าน่าจะแวะไหว้พระก่อนที่เราจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ
ฉันที่เห็นเธอมีค่ารักเธอมากกว่ากลับทำอะไรให้เธอไม่ได้เลยเธอหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจ
ครับคุณชาคิดครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับผม
ครับสุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมิ
วาร์ปมาสุวรรณภูมิเฉยวะ
ครับ
อยู่ไหนครับพี่ขวัญ
เมื่อวานเราเล่นที่ไหนเมื่อวานเราเล่นที่ไหน
อ๋อลงละมุดลงละมุดครับ
ลงละมุดลงละมุดอยู่จังหวัดอะไร
ลงละมุดอยู่จังหวัดละมัม
รัฐอะไร
รัฐอิลลินอยส์
ประเทศอะไร
เทศบาลสกาลา
ไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์อาหารในสนามบินนานาชาติภูเก็ตนะครับเราเจอป้ายอาหาร
ครับผม
ป้ายอาหารนะครับ
เฮ้ย
เราพบสิ่งที่อร่อยที่สุดนะครับผมในภาพนี้
ไก่น่าแดกว่ะไก่นะไก่
ไม่ใช่
อะไรวะ
พริกน้ำปลาครับ ผมขอยืนยันว่าพริกน้ำปลาเชสเตอร์ไม่อร่อยจริง เพราะฉะนั้นเราจะกินเชสเตอร์น้ำปลาครับกินร้านอื่น
สวัสดีครับมาดาม
สวัสดีค่ะ
หลักของการเป็นมาดามนะครับผม1ต้องมีแว่นตาดำนะครับ2ต้องนั่งถอยห้างอย่างนี้ครับและ3ต้องมีกุชชี่ belt นะครับ
ที่สำคัญที่สุดคืออะไรนะ ต้องแรดครับผม
มีคนเขาบอกว่าให้ขวัญแรดได้แล้ว จะได้รันวงการ
ใครบอกมันอ่ะ
พอแรด พอเหียสอนให้แรดปุ๊บ อีนี่
เอ้ย
ห้าม
ห้ามแรด
อยู่ดีๆก็ห้ามแรดขึ้นมาเฉย ไม่รู้เป็นอะไร
มา
เฮ้ย จะลงตารางงานเพิ่มแสงสว่างได้ปะวะ อันนี้ได้ไหมอะ
นี่ไงลองเพิ่มตรงนี้เออเพิ่มอ่ะลองเพิ่มดูเออนี่มันเพิ่ม
ได้เอ้ยไม่ใช่
อ่ะ
เพิ่มแสง
ทำไมวะ
นี่ทำไหม เพิ่มแสง
เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่สว่างอย่างนี้
อ๋อคนละสว่าง
ใช่ครับ
โอเค
นี่คือตัวอย่างนะคะ
อ๋อที่ดี
สาระไม่มี
นี่แหละครับที่เขาบอกว่าสาระไม่มีหน้าตาดีไปวันๆ
ว่า เย็ดแค่อย่างน้อยก็ได้ตาดีไปนะ
มีคำหนึ่งที่ขวัญเก็บไว้ในใจตลอดเวลา และอยากบอกแฟนคลับทุกคนมาตลอดเวลานะคะ
ว่าอะไรครับ
ติดตามแค่ผลงานบูอินดิโก้พอ
ไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอ ทั้งใจ
พวกเราเพิ่งบินมาลงจากภูเก็ตมานะคะ แล้วก็มีน้องๆพี่ๆมารับเต็มเลย
ใช่ใช่
เอาเกี๊ยวซ่ากับขนมมาให้ นี่เกี๊ยวซ่าของฝั่งนี้
ครับผม
นี่
ผมจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับนี่ครับ
ขนมจากฝั่งนี้นะคะ
เฮ้ยไปไหน เนี่ยมาครับ
คนนี้นะครับน้องอะไรนะชื่อน้องอะไรนะครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อชื่อน้องไม่ไม่นะครับผมก็น่าจะเป็นคนจีนที่มาจากไหหลำนะครับก็ชื่อน้องไม่ไม่แบบว่าเหมือนเขาเรียกคนจีนอ่ะคนจีนมันจะแบบสำเนียง
ไม่ อ๋อ ไม่
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่บอกนะ
ฮะไม่อะไร
ไม่เสียง
ก็จริงๆแล้วพวกเราไม่ต้องการของฝากอะไรอย่างนี้หรอกครับแต่จริงๆเรา
มางั้น
พวกเราต้องการกำลังใจแค่นั้นก็พอจากทุกคนนะครับผม
งั้นไม่ต้องกิน
เอาครับผมนะครับจริงๆแล้วก็เอานะครับมีก็เอาครับผมนะฮะ
นี่ไม่ได้เป็นนักร้องนะคะ
ครับ
เป็นมิตร
เป็นมิตร
อ๋อมิตรภาพมิตรสหาย
มิจฉาชีพมิจฉาชีพ
โอเค
เดี๋ยวเจอกันใหม่วีล็อกหน้า
ถ้าใครไม่อยากพลาดทุกการรับชมนะครับก็สามารถกด subscribe นะครับผมนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง อย่าลืมนะครับผม